หลวงตานะ พูดสั้นๆไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยนะ แต่ว่ามันมีความรู้สึก อยากจะดูแล พระเจ้าพระสงฆ์ผู้สูงอายุหรือผู้เจ็บผู้ป่วยอะไรต่างๆแต่ทั้งที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องเหล่านี้เลยนะพูดตรงๆแต่หลวงตาสร้างวัดมาเนี่ย <coughs> ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้สนับสนุนมาแปดแสนบาท หลวงตาก็ไปสร้างศาลาสองหลังไว้ข้างนอก เวลาพระเจ็บไข้ได้ป่วยก็พอมีที่พักบ้าง หลังจากนั้นมาปีใหม่มาสำนักงานพุทธศาสนาให้มาอีกหนึ่งล้านบาท ก่อนเงินทอนจะเกิดนะนะ แต่ดีวัดบ้านกระบอกเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย ไม่มีทอนแม้แต่บาทเดียว ไม่พอเลยพูดง่ายๆพระเณรทำเองเราด้วย ก็เลยทำคลินิกเอาไว้ น่าคิดไหมหลวงตาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นักนะ แต่ว่ามันเห็น ญาติโยมถวายยาสามัญประจำบ้านอะไรมานะนะ บางทีก็อยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างกุฏินั้นบ้างศาลาบ้างอะไรต่างๆแล้วใครจะดูแลบ้างนั้น มีคราวหนึ่ง โยมแม่ของพระ มา ไม่สบายปวดท้องเหมือนกันพระก็เลยเอายา คงจะเป็นอยู่นี้แหละนี่ เอาไปให้แม่กินถ่าย ยังมากเลย ปวดใหญ่เลย พอมาดูทีหลัง หมดอายุ เห็นไหม หลวงตาก็มาคิดแล้วจะทำยังไง ก็เลยทำคลินิกเอาไว้ แล้วก็ลูกหลานอยู่บ้านแสนสุขในพยาบาลวิชาชีพนะนะโรงพยาบาลอุตภานนท์เนี่ย ก็หลวงตาบอกว่าทางผอ.ท่านก็เมตตา ให้มาดูแลทุกวันเสาร์ หลวงตาบอกว่าเรื่องยานี่ห้ามพระที่ไม่รู้เรื่องนะ แจกจ่าย หลวงตาสั่งเลย ต้องเป็นพยาบาลเท่านั้น รู้เรื่องยาหมดอายุไม่หมดอายุก็ให้เขาดูแลเอง ทุกวันเสาร์เขาก็มาตรวจโน่นตรวจนี่แล้วก็ดูแลอะไรต่างๆจนถึงทุกวันนี้ และต่อมาทีนี้แม่ชีไม่สบาย อายุมากทำยังไง ก็เลยให้พระเนี่ยทำห้องให้อีก คล้ายๆห้องพิเศษนะนะ ติดแอร์ไว้ คลินิกก็ติดแอร์ไว้ ถ้าจะใช้อะไรก็ติดแอร์เปิดแอร์เอาของงานหลวงตาว่า มีแม่ชีไม่สบายก็ดูแลกันจนวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงตาก็เตรียมไว้ให้ของแม่ชี ส่วนพระเจ้าพระสงฆ์ก็อยู่ข้างนอก อันนี้คือความในใจของหลวงตาที่พูดให้ฟัง ไม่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 ได้เรียนมา แต่ว่า มันคิดไว้เพราะฉะนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย หลวงพ่อยงยศญาณวโรท่านอยู่วัดอดิศรท่านเป็นอาจารย์สอนมหาลัยสงฆ์นะนะ เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขโดยตรง พอท่านมาเห็นหลวงตาเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรต่างๆนั่นนะ ท่านก็เลยมานึกมาคิดว่าเอ๊ะหลวงตา ทำไว้อย่างนี้แล้วควรจะสนับสนุน ท่านว่า ท่านก็เลย กลับไป ที่วัด อดิศร ท่านก็เข้าหาทางสาธารณสุขขอ อบรม หลักสูตรในผู้สูงดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะ สี่ร้อยยี่สิบชั่วโมง ขอมาลงที่วัดบ้านกระบอก ช่วงในพรรษาเนี่ยนะ ในพรรษาที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยแรกๆก็บอกว่ามีแต่พระกับเณร สิบแปดปีขึ้นไปนะว่างั้น แม่ชีขอร้อง และแม่ชีก็เป็นนักบวชเหมือนกันทำไมไม่ให้เรียนบ้าง ส่งโทรไปหาทางวัดพิษทางวัดพิษก็ส่งมาห้าหรือหกนี่แหละ ทั้งแม่พราหมณ์อยู่คนหนึ่ง หรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ค่อยแม่น ทางวัดเก่าก็มีเรียน ทางพระเจ้าพระสงฆ์ก็หลวงตาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ว่าจะเรียนอย่างไรจะทำอย่างไรมันจึงจะได้ ประโยชน์อะไรต่างๆยังไม่รู้อะไรเลย ก็มอบให้ท่าน แต่ช่วงนั้นมันโควิดใกล้จะหมดแล้วนะนะก็เลยนี่แหละก็มานั่งเรียนอยู่ตรงนี้แหละ นี่ดู คอมพิวเตอร์เอางั้น <laughs> ก็เรียนนั่งเรียนอยู่นี่ สี่ร้อยยี่สิบชั่วโมง เรียนทางออนไลน์ท่านเรียกเนาะ ก็เลยจนจนจบพูดง่ายๆ จบแล้วนี่เท่าไรก็ละ
สิบเจ็ด
ไปใช้อะไรพระแนวรับผิดชอบ
ที่จบบอกครับ
ฮะ
จบสิบเจ็ดรูปคนครับผม
อ๋อ สิบเจ็ดรูปคน พระสิบเอ็ด
ครับผมแม่ชีห้าแม่พราหมณ์หนึ่ง
แม่ชีห้าแม่พราหมณ์หนึ่ง เรียนจบ ทีนี้เมื่อจบแล้วทีนี้ อันอันนี้งบของท่านเองนะ ขอโครงการมานี่ท่านจะขอ ปัจจัยจากญาติโยมผู้เป็นญาติพี่น้องของท่านเอง เอามาสนับสนุนไอ้โครงการนี้นะนะ ก็แล้วเสร็จพอดี ไม่ไม่ใช่งบหลวงนะ ทีนี้เมื่อมันผ่านไปแล้วทีนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไป ไปฝึกที่โรงพยาบาลห้าสิบพรรษาเราเนี่ยนะ สิบสองวันบ่ ตอบบ่ถูก จำหาบ่ได้ไปบ่ นานนี่ประโยคเก้านั่นนี่นะ ประโยคเก้าอยู่วัดนี้สี่รูปนะนะ พระเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ถึงร้อยก็เหลือนิดเดียว แม่ชีก็สามสิบสี่สิบถ้าอยู่ด้วยกัน พระก็ส่วนมากก็ร้อยกว่าหน่อยๆไม่ต่ำกว่าร้อยถ้าต่ำนิดเดียวก็เพิ่มมาอีกครูบาอาจารย์ท่านหมุนเวียนมาปฏิบัติธรรม ตลอดทั้งปีนะ <coughs> ทีนี้เมื่อ ท่านเห็นมันเป็นประโยชน์อย่างนั้นทั้งโรงพยาบาลห้าสิบพรรษาเอาใจใส่ผอ.มา ต้อนรับอย่างดีนะ แล้วก็ฝึกอย่างดีเลยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะไรทุกอย่างเลย เสียดายสอนรามมันไม่มาเนาะ นี่แต่พยาบาลวิชาชีพประเทศสวีเดนนั่งอยู่ หลวงตาก็เลยพอเบาใจเรื่องนี้ เมื่อโครงการนี้ผ่านไปแล้วหลวงพ่อยงยุทธด็อกเตอร์นะนะ ที่ท่านสอนเกี่ยวกับสาธารณสุข ท่านก็เลยไปคุยกับทางราชการ เห็นไหม คณะสงฆ์ก็กระเตื้องขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวนี้ เรื่องคิลานุปถากแต่อย่างมากไม่เกินเจ็ดสิบชั่วโมง ที่ทางการคณะสงฆ์ทำ ทั่วทั่ว กรุงเทพมหานครนี่ไม่นานมานี้สามวัน ต้องมีคิลานุปถาก ทุกวัด คณะสงฆ์กำลัง รณรงค์กัน และตามจังหวัดก็มีบ้างนะนะ ทีนี้หลวงพ่อท่านก็เลย <coughs> ไปปรึกษาเรียบร้อยแล้วทีนี้ เขาเห็นความสำคัญทางราชการก็เห็นความสำคัญ ก็เลย โครงการยกระดับดูแลพระสงฆ์พึ่งพิงระยะยาว โครงการนี้นะ ได้สนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข ไม่ต้องเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นว่างั้นทีนี้ ท่านไปคุยเขาก็เลยตกลงกันได้ ทั่วประเทศนี่ มีอยู่ห้าแห่ง วัดบ้านกระบอกนี่นำร่องแล้วนะนะ เห็นไหมนำร่องแล้ว ก็ ทีนี้ทางหลวงพ่อด็อกเตอร์ยงยุทธท่านก็เลยไปปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วก็เลย ทางราชการก็เลยให้โอกาส ห้าแห่ง อบรมสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมง จะให้ครูมาสอนที่วัดเลย แล้วท่านก็เลยบอกว่าเอาลองวัดบ้านกระบอกอีกรอบนะว่างั้น ก็เลยคุยกันอยู่ในนี้ได้สิบเอ็ด สิบสองรูปแล้ว คราวนี้ไม่ไม่รับไม่รับไอ้ แม่ชีพราหมณ์ไม่รับ อยากให้พระเณรซะก่อนว่างั้น ก็เลยกำลัง ลงชื่ออะไรกันอยู่บอกว่าเอาใจเอาเอาเอาพูดง่ายๆก็คือ จิตอาสา ที่อบรมผ่านมาแล้วนะรู้สึกว่าดูแล้วนะนะ ส่วนมากนี่เรียบร้อยดีจริงๆพระป่วยนี่ไม่สบายนี่ไปโรงพยาบาลอะไรต่างๆนี่ก็คิดอนุปถาก พาไป ถ้าพระป่วยจริงๆทีนี้ถ้าแก่จริงๆก็พระ คิลานุปถากดูแล ดูแล อย่างดีด้วยหลวงตาและอิ่มใจสบายใจ อันนี้พูดให้ฟังในปัจจุบันนี้นะนะ นี่เพราะฉะนั้น <coughs> ที่จะเปิดนี่ประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปดเมษายนเปิด รอบรอบรอบที่สอง อยู่ที่วัดบ้านกระบอก ทางราชการจะส่งครูมาสอนเอง ทุก อาทิตย์ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นยังย้ำอีกนะ โครงการนี้ สนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข อันนี้ก็เลย พูดให้ฟังเล่าให้ฟัง แล้วก็มีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะ ที่ผ่านมานี้คนที่ผ่านก็ได้ประกาศนียบัตร อันนี้ก็เลยพูดให้ฟังเพราะหลวงตาเนี่ยบวชมาก็นานพอสมควร เรื่องพระเจ้าพระสงฆ์นี่ลำบากมาก ส่วนมากถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นถ้าไม่มีบุญกุศลบารมีธรรมอะไรมากนะนะ ไม่มีใครดูแล ยิ่งพระสงฆ์อยู่ในวัด ทั่วทั่วไปส่วนมากก็สองรูปสามรูปมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่มันจะดูแลกันได้ยังไง ก็คิดอยู่ ไม่ใช่ว่าท่านจะจืดใจดำ แต่พระใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจทีนี้ มันก็เลยเป็นเหตุให้พระเจ้าประสงค์ได้สึก นี่หลวงตาเห็นมาอย่างนี้เลย พอ ป่วยมาหนักมากเข้ามากเข้าลูกหลานมาดูแลบ้างลูกหลานจะมาอยู่วัดก็ไม่ได้ทีนี้และที่สถานที่ก็ไม่เหมาะ ไม่สามารถที่จะพักอยู่ได้อะไรต่างๆสึกเถอะพ่อสึกเถอะพ่อ สึกเถอะพ่อไปอยู่กับลูกเดี๋ยวลูกดูแล ในที่สุด ธรรมดานะ มโนแปลว่าใจนี่นะ คำว่ามโนแปลว่าใจนี่น้อมไปสู่อารมณ์ เมื่อลูกพูดบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็น้อมไปน้อมไปน้อมไปในที่สุดก็สึก น่าเสียดายพระ บวชมานาน ก็มี เมื่อหลวงตาเห็นอย่างนี้หลวงตาก็เลยมานึกมาคิดว่า เออเราก็น่าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่ง เราสร้างวัดวาอารามมาก็สร้างแต่ละที่แต่ละแห่งก็สร้างมาเยอะพอควรนะนะ หมดเงินเป็น หลายร้อยล้านก็มี แต่เรื่องนี้ไม่คิดเลย แต่พอไปดูตามหลักพระวินัยพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องวัดของภิกษุกิจวัตร คือข้อปฏิบัติที่จะต้องปฏิบัติอยู่เป็นประจำประจำพุทธเจ้าแสดงไว้นะนะ มันมีคิลานุปถากอยู่ เห็นไหม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโยภิกขเวมังอุปัฏฐหยะ โสคิลานังอุปัฏฐหยะพุทธเจ้าตรัสเอง ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตัดซึ่งตถาคตจงบำรุงภิกษุ ไม่สบายเถิด สมเด็จพ่อตรัสไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลย มาคิดแล้วก็ปรึกษาหรือคณะสงฆ์ เพราะส่วนมากก็ บวชกันมานาน ก็คิดว่าทุกคนต้องแก่ แก่แล้วยังไม่พอใช่ไหม ยังเจ็บอีกยังป่วยอีกเพราะร่างกายเป็นรังแห่งโรค น่าคิดไหม หมอก็เป็นโรคบางคนพระก็เป็นโรคโยมก็เป็นโรคไม่โรคตาโรคหูโรคจมูกโรคตับโรคปอดโรคไตโรคไส้โรคพุงโรคเบาหวานโรคความดันโรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคโควิดเป็นต้นดูดิ ป้องกันขนาดไหนเมื่อมัน มีเหตุมันก็ต้องเกิด ระวังขนาดไหนเพราะร่างกายเป็นรังแห่งโรคอยู่แล้ว และในที่สุดก็ตาย ทั้งโลกชาติใดภาษาใดจีนแขกเยอรมันอังกฤษญี่ปุ่นจะราชามหากษัตริย์ก็สิ้นพระชนสวรรคต เมื่อหลวงตาพิจารณาไปพิจารณามาโอ้ทุกคนต้องตายตายแล้วก็พลัดพรากจากกันและกันมันเป็นความทุกข์ของชีวิตเราจะทำอย่างไรจึงจะแก้ไขอันนี้แบ่งเบาภาระลงได้บ้าง ก็เลยคิด อันนี้คือความคิดของหลวงตาพูดให้ฟัง ก็เลยคิดอยากจะดูแลเวลาป่วยมา จะทำยังไง หลวงตา จนคิดไว้ใน ปัจจัยที่ญาติโยมถวายอุปถากหลวงตามาเนี่ยบำรุงท่าขันหลวงตามาเนี่ยหลวงตาไปตั้งกองทุนไว้หนึ่งล้านบาท ถ้ามีดอกมีผลเท่าไหร่ก็ไปบำรุงภิกษุไม่สบาย หลวงตาคิดแล้วก็ทำไว้แล้วอย่างนี้นะ อันนี้เพื่อจะดูแลงานพระศาสนา เพราะถ้าพระเจ้าพระสงฆ์ไม่มีใครดูแลพระศาสนาอย่างนี้จริงอยู่คุณแพทย์คุณหมอดูแลดีดี อย่างหัวตะพานนี่ก็ ไม่สบายปุ๊บก็โทรปั๊บก็มาเลย แล้วก็เอาใจใส่ดีอย่างมากเลยท่านผอ.ก็ดีผอ.ผอ.ธีรพุทธ แล้วก็ทางพยาบาลอะไรต่างๆก็คุ้นเคยกัน ดูแลอย่างดี แต่ว่าเวลามันจำเป็นจริงๆเมื่อกลับมาอยู่วัดแล้วใครจะดูแล นี่มันจำเป็นตรงนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีสามสี่รูปผู้เฒ่านะนะ รูปละแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบกว่าก็มีร้อยร้อยหนึ่งก็มีแล้ว รูปหนึ่งนะ ก็ดูแลกันอยู่ เมื่อ เมื่อผ่านโครงการไปแล้วก็ มันก็สบายใจขึ้น ก็เลยมอบให้อาดูแลหลวงปู่นะ ฟังดูแล้วทำให้เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนเด็ก ทำว่าเหมือนเด็กตั้งแต่ดูแลทั้งเยี่ยวทั้งถ่ายทั้งอะไรทั้งต่างดูแลหมดทุกอย่างเลย หลวงตาว่าไหวไหมท่าน อิ่มใจครับ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยพอรู้จักว่าโครงการ ครั้งที่สองนี้จะมาโดยทางราชการบ้านเมืองเป็นผู้อนุเคราะห์เกื้อกูลก็เลยอยากจะให้พระเจ้าพระสงฆ์ ได้อบรมกัน อันนี้อันนี้ก็เลยพูดให้ฟังเรื่องความเป็นมาที่ว่าหลวงตาคิดอย่างไรทำไมจึงทำอย่างนี้ ใครมาเห็นก็งงเหมือนกันนะ มีคลินิกได้ยังไงวัด เอ้าคลินิกสันติสุขหลวงตาว่า คลินิกสันติสุขเวลาลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา อย่างหมอกล้วยสมัยก่อนนะนะที่เปิดโรงพยาบาลมะเร็งนะนะ อันนี้เคยมาบวชอยู่นี้ เดือนกับสามวัน มาเช็คตรวจเช็คอะไรต่างๆก็เข้าห้องนั้นเลยแล้วลูกศิษย์ลูกหาที่เคยเป็น อาจารย์หมอก็ อยู่กรุงเทพก็มาก็มาใช้ห้องคลินิกนั้น มันก็สะดวกขึ้น อันนี้ก็เลย เล่าให้ฟังความเป็นมาที่หลวงตาเป็นห่วงเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ค่อยจะมีใครดูแล หรือดูแลบ้างก็บางทีไปโรงพยาบาลก็น่าสงสารท่าน ลูกหลานไปเฝ้า เมื่อลูกหลานไปเฝ้าบางทีก็เป็นผู้หญิง ก็เช็ดตนเช็ดตัวให้อะไรต่างๆปนเปกันอยู่กับ ญาติโยมก็มี เห็นแล้วมันก็น่าคิด หลวงตาก็ว่าคิดมาคิดไปคิดมาทางพยาบาลก็โรงพยาบาลก็เสนอว่าจะสร้าง โรงพยาบาลแล้วตึกสงฆ์อาพาธขึ้นนะนะ แต่นี้มันยังทุนมันยังไม่พอเท่านั้นเอง แรกๆคิดว่า ท่านประชุมสงฆ์บอกว่าประมาณสิบล้านประมาณเออประมาณสิบล้านยกให้หลวงตาเป็น เป็นเจ้าของเสียว่างั้น เออถ้าพอสิบล้านมันก็ยังพอไหวอยู่หลวงตาว่านะ แต่พอให้ช่างเขาคำนวณดูวิศวกร ออกแบบอะไรต่างๆทุกอย่างแล้ว ห้าสิบสี่ล้านเดี๋ยวที มันจะไหวหรือเปล่า กำลังรอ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 อยู่กำลังจะ แต่สถานที่นี่พร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หลวงตาถ้าสมมติว่ามันพอมีก็จะสร้างตึกสงฆ์อาพาธ แต่ว่าถ้าจำเป็นญาติโยมก็ได้นะนะแล้วก็ ศูนย์รับบริจาคโลหิต เพราะว่าวัดบ้านกระบอกนี้บริจาคโลหิตมาหลายปีแล้วแต่ก่อนปีละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวนี้ปีละสามครั้ง ให้โรงพยาบาลน่าเจริญกาชาดมารับ หลวงตาก็เลยอยากจะให้มันมี ศูนย์รับบริจาคโลหิต ที่โรงพยาบาลแล้วก็ธนาคารเลือด แล้วก็สถานที่ อบรมจิตของ คนทั่วไปด้วย ของโครงการอันนี้พูดให้ฟังเพราะฉะนั้นเออ มาวันนี้หลวงตาก็เลยอนุโมทนาสาธุ อันนี้พูดให้ฟังอย่างนี้แล้วจะปรับปรุงอย่างไรนั้น แก้ไขอะไรอย่าง อย่างไรนั้น หลวงตา